สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วกาญจน์ นายแพทย์โดยเสด็จในราชการเฉพาะกิจ เรื่อง ทรงสอนได้ทุกเรื่อง แม้กระทั่งการจัดเลี้ยงรับรอง และมารยาทการจัดโต๊ะอาหาร
ผมขอเล่าเหตุการณ์ ที่ประทับใจ ระหว่างที่มีโอกาสได้โดยเสด็จ พระองค์ท่าน ไปยังประเทศอังกฤษ เมื่อไปถึงหลังจากที่เข้าที่พัก เห็นพระองค์ท่าน เสด็จไปตรวจสถานที่ ตามที่เคยทรงปฏิบัติ คราวนี้ในการดูงานที่ในการส่งงานที่ อังกฤษเสร็จแล้วก็มีการเลี้ยงถวาย ซึ่งโดยปกติแล้วก็ต้องมีการตอบแทน ก็กลับมายังสถานทูตแล้วก็รับสั่งกับท่านทูตว่าเราจะต้องจัด Return Banquet ให้กับผู้ที่เขาดูแลเราที่นี่ที่เขาจัดให้เรามาช่วยดูงานที่อังกฤษ คุณแพงก็บอกก็ได้ไปจัดที่โรงแรมที่ไหนก็รับสั่งมาก็แล้วกัน ก็มีรับสั่งว่าเราไม่ไปจัดโรงแรมไหนหรอก เรามาจัดสถานทูตของเรานี่แหละ คุณแพงก็ตกใจ ท่านก็บอกว่าเรา ที่นี่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือและคนที่จะ บริการอย่างนั้นพระองค์ท่านก็ทรงมีพระสรวลแล้วก็บอกว่า มีเราขึ้นไปดูมาแล้ว แล้วคนเราก็มี แล้วก็ชี้มาที่พวกเรา ซึ่งผมเองก็ตกใจ เพราะว่าผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยพอถึงวันงานทุกอย่างก็เป็นไปตามที่พระองค์ท่านจัดแจงคือ silverware ไอ้เครื่องถ้วยโถโอชาต่างๆ มีลาย crest เป็นรูปของสถานทูตไทยโก้ และพวกเราก็ทำหน้าที่เป็นบอยบ้าง เป็นอะไรบ้าง และท่านทรงเลือก handpick คือทรงเลือกด้วยพระหัตถ์ด้วยพระองค์เอง ส่วนกับผมเองก็ทำหน้าที่หัวหน้าบอย ซึ่งไม่เคยมีความรู้มาก่อน ก็ต้องรู้ว่าการรินไวน์จะต้องเสิร์ฟอะไรก่อนแชมเปญก่อน หรือไวน์ขาวไวน์แดงวางตรงไหนแก้วไม่ให้สลับกัน ด้วยความทึ่งและประหลาดใจเมื่อเสร็จงานแล้วก็ได้กราบบังคมทูลถามว่า ใต้ฝ่าบาทไปทรงเรียนมาจากไหนไม่หรือไปอ่านตำราจากไหนมา ท่านบอกไม่ต้องเรียนหรอก เราเรียนทั้งหมดเนี่ยสมเด็จแม่ท่านทรงพระกรุณาสอนเรามาแล้วเราไม่เคยลืม ท่านสอนเราเรื่อง table manner เรื่องอะไรทุกอย่าง เรื่องที่จะต้องเป็นผู้คนในคน เรื่องที่จะต้องคอยดูแลคนอื่นเขา เรื่องที่ต้องมีความเมตตากรุณาทุกๆอย่างเราไม่เคยลืม